นี่คือเพลงใจสลายที่ราชประสงค์ผลงานล่าสุดที่นักร้องเจ้าของฉายาร็อคไวเลอร์ เสก โลโซแต่งขึ้นเป็นพิเศษ เพื่อร่วมไว้อาลัยแก่ผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บจากเหตุระเบิดที่แยกราชประสงค์โดยบ่ายวันนี้ได้เปิดบ้านย่านสุขาภิบาล 5 ให้ทีมข่าวนายตะเทนเข้าไปเก็บภาพขณะที่เจ้าตัวและเพื่อนร่วมวงรวมถึงโก้มิสเตอร์แซคแมนมาเข้าห้องอัดเสียงเพลงนี้ค่ะพร้อมทั้งเผยว่าตั้งแต่ได้รับทราบข่าวเหตุการณ์ก็ตั้งใจอยากจะแต่งเพลงนี้ขึ้นมาทันทีซึ่งนักร้องคนดังใช้เวลาเพียง 10 นาทีระหว่างนั่งเครื่องบินกลับจากสปป.ลาวก็แต่งเพลงนี้เสร็จแล้วละค่ะ
ผมแต่งเพลงนี้เพื่อให้กำลังใจสำหรับคนที่สูญเสียแล้วก็ให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนที่มีความรู้สึกว่าเกิดเหตุการณ์เหล่านี้แล้ว การความเป็นอยู่ของบ้านเรานั้นจะเป็นเช่นไรเพราะว่าแม้ขนาดที่ กลางเมืองขนาดนี้ยังมีเหตุเกิด ค่อนข้างไม่ใช่ค่อนข้างแล้วครับเหตุเกิดที่ร้ายแรงทีเดียวเพราะนั้น ผมแต่งเพลงนี้เพื่อให้กำลังใจและอยากจะบอกทุกคนว่าเราอย่าหวั่นไหวนะครับเราผ่านเรื่องนี้ไปได้แน่นอน
โดยเสก โลโซยังเปิดใจอีกว่าหลังจากนี้จะรีบติดต่อเพื่อนพ้องน้องพี่ในวงการจัดคอนเสิร์ตการกุศลเพื่อหารายได้ช่วยเหลือครอบครัวผู้ประสบภัยด้วยละค่ะ ส่วนนางเอกเรื่องราวดีๆแพนเค้กเขมนิจที่วันนี้ไปร่วมงานเดินแบบผ้าไทยที่ลานพาร์คพารากอนสยามพารากอนก็ยอมรับว่าเหตุการณ์ระเบิดทำให้งานที่รับไว้บางงานต้องยกเลิกไปแต่การเดินทางมาทำงานในห้างใหญ่ใจกลางเมืองแบบนี้เจ้าตัวก็ไม่ได้รู้สึกกลัวเพียงแต่ต้องเพิ่มความระมัดระวังให้มากขึ้นค่ะ
จะมีบ้างในบางงานที่อาจจะมีการเลื่อนไปก่อนหรือว่าอย่างวันนี้เนี่ยก็จะมีการเลื่อนเวลาให้เร็วขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นแบบนั้นแต่ว่าไม่ได้มีการยกเลิกอะไรเยอะมากค่ะเรียกว่าก็ต้องดูแลตัวเองกันมากขึ้นดีกว่าเนาะแล้วก็คือจริงๆทุกคนนะคะไม่ใช่แค่แพนทุกคนไม่ว่าจะเดินทางไปไหนยังไงก็ตามเนี่ยคือทุกอย่างเกิดขึ้นได้เสมอก็อยากให้ได้ดูแลตัวเองแล้วก็ไม่ประมาทกับทุกๆสิ่งที่เราทำนะคะ
ด้านคุณแม่ลูกหนึ่งเป้ย ปานวาดที่อุ้มลูกชายมาโชว์ความน่ารักในงานอีเวนต์บ่ายวันนี้ก็ฝากขอบคุณแฟนคลับของน้องโปรดทุกคนที่เข้ามาชมแชร์แล้วก็กดไลค์ให้กับความน่ารักของคลิปที่ลูกชายตนเอ่ยปากชมนางเอกสาวชมพู่อารยากันสนั่นโลกโซเชียล
พี่ผู้ช่วย
โดยเธอเผยว่าหลังน้องโปรดได้มีโอกาสดูดีวีดีคอนเสิร์ตของเบิร์ดธงชัยและได้เห็นสาวชมพู่เป็นแขกรับเชิญลูกชายก็รู้สึกชื่นชอบซุปตาคนสวยตั้งแต่ตอนนั้นค่ะ
คุณย่าซื้อแผ่นคอนเสิร์ตพี่เบิร์ตมา แล้ว ชมเขาคือไปเป็นแขกรับเชิญ ลูก <laughs> เป็นแขกรับเชิญนะคะก็เขาก็จำได้แล้วเขาก็รอดูแล้วเขาก็ติดตาติดใจคือแบบเขาจะรอดูแต่แบบชมพู่อย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยไอจี ชมก็มาตอบให้1,000อะไรอย่างเงี้ยแม่กับชมพู่ใครสวยกว่ากัน
ชมพู่
ส่วนข่าวเมาส์ที่เดากันว่าสาวเป้ยเป็นมาดามแม่ลูกอ่อนเรื่องเยอะและลืมเพื่อนนั้นเจ้าตัวยอมรับว่าเห็นข่าวนี้แล้วทั้งยังแอบคิดว่าน่าจะเป็นตัวเองอยู่เหมือนกันแต่สาเหตุที่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ไปไหนมาไหนกับเพื่อนนั้นเพราะเธออยากรีบกลับบ้านไปอยู่กับลูกชายซึ่งเพื่อนๆของเธอก็เข้าใจดีค่ะ